รีวิวใช้จริงๆ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว กระจกอะคริลิก ทรงอิสระนะครับ อันนี้คือทรงก้อนเมฆ มันมีหลายทรงนะ ทรงกลม ทรงถั่ว ทรงก้อนเมฆ หรือทรงที่เป็นทรงที่แบบอธิบายไม่ได้ ก็คือ free shape ไปเลยก็มี นี่ฮะ มันเป็นกระจกที่เป็นแบบไร้ขอบนะครับ แล้วก็สามารถถอดออกจากตัวฐานได้ นี่ แบบนี้เลย ตัวฐานมันก็จะไม่ได้มีอะไรมาก มีแค่ช่องเสียบแบบนี้เลยครับ เป็นไม้และมีช่องเสียบ ฟังก์ชันก็คือ มันเป็นอะคริลิก เพราะฉะนั้นมันก็จะคล้ายๆพลาสติก ก็คือตกไม่แตก นี่ฮะ แล้วก็ยังส่องสะท้อนได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ไม่ต่างจากกระจกจริงเลยนะ เออ แล้วก็ทรงมันสวยพอเป็นไร้ขอบแบบเนี้ย นะฮะ แล้วก็เวลาที่เราจะวางตกแต่งในห้องเนี่ย มันก็ มันก็มีความเรียบๆดีครับ นี่ด้านหลัง ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม มันไม่ใช่กระจก เฮ้ย ทำไมเสียงนกดังจังวะ เดี๋ยวปิด ปิด ปิดประตูแป๊บนึงเสียงนกดัง ไล่ไปเลย เนี่ยฮะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวฟังเสียง เป็นพลาสติกเลย นี่ ซึ่งมันสะท้อนทุกอย่างได้แบบกระจกเลยนะ ก็คือชัดนะ แต่ข้อเสียที่มันแตกต่างนะครับ ไม่เชิงข้อเสียหรอก มันแตกต่างจากกระจกจริงยังไง คือ พอมันเป็นอะคริลิกแล้วมันเคลือบ เคลือบ เคลือบสะท้อนแสงแบบเนี้ย มันก็จะมีความเป็นรอยง่าย เออ มัน แล้วมันก็จะไม่ได้ใสปิ๊งเหมือนกระจก กระจกที่เป็นแบบแผ่นกระจกจริงๆ แต่มันก็ได้อยู่นะครับ เนี่ย สมมุติว่าแฟนผมเขาใช้เนี่ย เขาวางไว้ตรงหน้าประตู ตำแหน่งตรงที่เป็นเชลฟ์ก่อนออกจากห้อง เขาก็จะแบบ สามารถเห็นตรงเช็คใบน่องใบหน้าก่อนออกจากห้องได้อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็มีประโยชน์ หรือคุณจะวางตกแต่งไว้บางโซนของห้อง หรือใช้เป็นพร็อพในการถ่ายรูป หรือวางไว้ตรงโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะครับ ผมรู้สึกว่ามัน มันน่ารักดีอ่ะ แล้วมันก็มีประโยชน์ด้วย ก็เลยเอามารีวิวนะครับ สำหรับตัวที่เป็นกระจก free shape ราคาเหรอ น่าจะร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่แพงนะ ไม่แพงนะ ซื้อมาเป็นพร็อพถ่ายรูปก็ได้เลยอ่ะ แล้วมันประเด็นคือพกพาได้ด้วยนะ ที่เขาบอกคือ อย่าง อย่างที่เขาบอกว่าฟังก์ชันคือมันไม่ได้แตกง่าย มันเพราะมันไม่ใช่กระจกแบบทำมาจากแก้วอ่ะ เนี่ย มัน มันก็ไม่แตกไง ถ้า ถ้ามันตกอย่างเงี้ย แล้วมันก็พกพาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปข้างนอก เวลาที่คุณไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากจะเอาไปด้วย เป็นพงเป็นพร็อพหรือจะไปใช้อย่างเงี้ย ในห้องน้ำ ไม่ต้องในห้องน้ำนะ เขาน่าจะมีกระจกที่ แต่มันถึงอยากเอาไปด้วย ก็พกไปได้ แต่อาจจะต้องหาอะไรห่อ กระดงกระดาษห่อรอบนึง แต่มันก็เบา เบามาก ซึ่งไอ้ฐานไม้ตัวเนี้ยบางทีก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วกระจกตัวนี้ถ้าเกิดว่า มันมีกำแพงคุณสามารถวางตั้งไว้ได้เลย เพราะถ้าเกิดว่าในภาพของสินค้าบางทีเขาก็วางตั้งไว้ไม่ได้แบบว่าต้องมา มาเสียบตลอด วางพิงกับกำแพงไว้ได้อย่างเงี้ย เฮ้ยก็ถือว่าน่ารักดีนะ เป็นสินค้าที่แบบโอเคอะ แล้วก็มีประโยชน์นี่ครับ เชลฟ์ เชฟของมัน อันนี้คือ รูปก้อนเมฆนะครับ แล้วเบามาก แต่ข้อเสียอาจจะไม่ได้แบบ ปรับให้แบบหงายขึ้นหงายลงหงายขึ้นหงายลงสำหรับที่ คนใช้ในการแต่งหน้าเขาใช้งานจริงๆอะเนาะ มันอาจจะไม่ใช่แบบงานใช้งานจริงจังได้แบบนั้น มันอาจจะไม่ถนัดไง ยกเว้นว่าคุณยืนแต่งหน้าแล้วคุณวางไอ้กระจกตรงเนี้ยตรงตำแหน่งที่พอดีกับหน้าคุณอาจจะได้ ในการที่แบบเออเอาไป ใช้นอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันเหมือนเป็นพร็อพมากกว่า ก็ลองดูครับสำหรับคนที่ สายถ่ายรูป แล้วก็สายแต่งบ้านนะครับ ผมว่า work อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงด้วย เดี๋ยวแปะลิงก์มาให้นะครับสำหรับกระจกทรงอิสระบวกฐานไม้ ขนาดก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซน ถ้าเกิดนี่ถึงนี่ก็น่าจะเกือบ สามสิบ เซนนะครับ ประมาณคร่าวๆ เป็นเหมือนกระจกวินเทจแหละ เป็นพร็อพถ่ายรูปแหละเอาง่ายๆ แต่มันก็ใช้งานได้จริงไง มันก็ใช้งานได้จริงด้วย แล้วก็ในลิงก์จะมีหลายทรงอยู่นะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปเลือกดูว่าจะเอาทรงกลม ทรงก้อนเมฆ ทรงถั่ว ทรง free shape ก็เก๋ๆดูครับ เป็นอะไรที่เก๋ๆ แล้วก็ไม่บาดมือด้วยนะ อ่า ตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือนพลาสติกอะ แต่ถ้ากดลงน้ำหนักแรงอาจจะบาดได้ป่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามัน มันไม่ได้มีความเหมือนกระจกเป็นแก้วอะครับ มัน มันต่างกัน แล้วก็ต้องระวังเรื่อง รอยขีดข่วนอย่างที่บอก ส่วนการที่แบบ ข้อเสียเวลาที่เรามันไม่มีขอบเนี่ย เราไม่อยากจับขอบบางทีไปจับตรงเนี้ย เวลาดึงออกแรงมันก็จะเป็นรอยตรงนี้ เป็นรอยมันๆ <laughs> ก็ต้องหากระดาษพวกเช็ดแว่นอะไรมาเช็ดนะครับ ก็เพจรีวิวใช้จริงๆขอบคุณมากครับ ถ้ามีอะไรที่ น่าสนใจอย่างเงี้ย เดี๋ยวทำคลิปรีวิวกันไว้แบบคนที่ใช้จริงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากกดซับไปด้วยครับ